สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้ก็มีเราจะมาในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้เขามองคุณเป็นแบบไหนในสายตาของเขาส่งบาทพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล มูลราศีมีนราศีกรกฎ ริบบาราศีตุลธาตุลม เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำนะแคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 5 16 14 17 7 8 3 แล้วก็ 4 นะคะ เรามาดูกันว่า คนคนนี้และคุณ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันเอ่ย คนคนนี้และคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน Heart to heart conversation เขาปฏิเสธคุณนะคะความรักครั้งนี้มันเหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่ปฏิเสธคุณหรือว่าไม่สนใจคุณเพราะว่าเขาอาจจะ แต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้วและเป็นพลังงานของ healing family issue นะคุณอาจจะไปคบไปคุยไปสานสัมพันธ์กับคนที่เขามีครอบครัว เนาะ wedding มีการแต่งงานนะคะ Let your friend help you ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะให้เพื่อนช่วยแหละนะเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าหากเขากลับมาสานสัมพันธ์กับคุณเขาก็ต้องมีการที่แบบติดต่อ ผ่านเพื่อนของคุณเพื่อนของเขา trust ขอให้เชื่อใจความรักครั้งนี้เชื่อใจได้ว่าเขานะสนใจคุณจริงๆชอบคุณจริงๆ Give your relationship a chance เขาคลั่งไคล้หลงใหลในตัวคุณมากนะคะ Religious factor ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้มีระยะทางมีความห่างไกล และ Playfulness คุณน่ารักสำหรับเขานะคะเป็นพลังงานของการที่ว่าเขาน่าที่จะสนใจคุณมากๆนะคะณตอนนี้เวลานี้เนาะเรามาดูกันว่า ตัวตนของคุณนะพลังงานของคุณเป็นแบบไหน ตัวตนของคุณพลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะคะตอนนี้เวลานี้ คุณเป็นคนยังไง ตัวตนของคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ 8 ดาบ มืดแปดด้านเหรอคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าคิดที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามีการคิดอยากจะลงทุน หรือว่ามีการคิดอยากจะเริ่มต้น นะทำบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะความสำเร็จในชีวิต นะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ คือมีความใฝ่ฝันนะในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในชีวิตนะคะคุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่านะคะบางคนท่านคือแบบ มีโอกาสที่เหมือน นะคะได้รับเงินก้อน ได้รับเงินโบนัสนะคะเงินถูกจ้างออกนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปลงทุนหรือว่าไปทำธุรกิจการงานอะไรดี ก็เลยมีความคิดที่เหมือนกับว่าจะเอาเงินตรงเนี้ย ไปต่อยอดนะคะไปลงทุนทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนะมีความมั่งคั่ง มีความสำเร็จ มีความร่ำรวย หรือว่าต่อยอดในเรื่องของรายได้ต่างๆนะคะ มันเหมือนกับ สิ่งตรงเนี้ย คุณมองถึงอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะพลังงานของคุณก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่ มีการลงทุนทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเป็นการต่อยอด เป็นการที่เหมือนเริ่มต้นสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่นะก็ได้แต่ไม่รู้ว่าคือไม่รู้จะไปปรึกษาใครดี หรือว่าไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะณตอนนี้เวลานี้เนาะเป็นพลังงานของการที่ อยากจะทำธุรกิจนะค้าขายบางสิ่งบางอย่างด้วยก็ได้นะคะมาดูกัน เป็นพลังงานของ สาวน้อยหนุ่มน้อยนะที่เหมือนอยากจะขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากใครบางคนนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครดีล่ะก็ได้เช่นกันนะ เรามาดูกันว่าตอนนี้ เขามองว่าคุณเป็นแบบไหนในสายตาของเขา เขามองว่าคุณเป็นแบบไหนในสายตาของเขา เขาคนนี้ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณมาดูซิ เขาคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณเลย Knight of Wands เป็นพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะ เขาคนนี้ซึ่งมีการเฝ้ามอง เฝ้าส่องดูพฤติกรรมของคุณอยู่นะอาจจะส่องผ่านโซเชียลออนไลน์แล้วก็มีความรู้สึก เสียดายเสียใจ นะคะแล้วก็อยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น นะเหมือนอวยยศให้กับคุณเนี่ย เหมือนคุณ มีการเปลี่ยนแปลงมีการออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้นะคะ ซึ่งตัวของเขามีในเรื่องของการที่ภาวนาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตให้มีใครสักคนหนึ่งนะคะมาเป็นผู้ชี้แนะแนวทางให้คุณนะให้คุณนะมีชื่อเสียงนะมีในเรื่องของการงานนะแล้วก็ตัวของคุณมีความสุขด้วยคนคนนี้เป็นคนที่เฝ้ามองนะแล้วก็มีความคิดนะมีความรู้สึกที่อยากจะเห็นชีวิตของคุณเนี่ยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะได้เจอคนดีๆหรือว่ามีโอกาสได้แต่งงานก็ได้ หรือว่านะคะร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นมานะคะประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยคนคนนี้คือเป็นคนที่ส่งกำลังใจมาให้คุณ ส่งพลังจิตส่งพลังใจ นะคะเฝ้ามองเฝ้าติดตามชีวิตของคุณอยากจะให้คุณมีความสุขนะประสบความสำเร็จนะอยากจะให้คุณพ้นทุกข์อยาก จะให้คุณสุขกายสบายใจนะคนคนนี้แต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมาช่วยคุณไม่ได้แหละนะเพราะว่าเขาอยู่ไกลจากคุณมากๆเป็นพลังงานของคนทางไกลคนต่างจังหวัดนะที่เหมือนกับว่าส่งแรงกายแรงใจมาให้คุณนะคือแบบ เขาอาจจะมาด้วยตัวเองไม่ได้แต่เขาส่งนะพลังจิต มาให้คุณหรือว่าส่งในเรื่องของการที่แบบเขาส่องเขาดูคุณตลอดเวลานะคะคนคนนี้น่าที่จะเป็นคนที่รักคุณชอบคุณนั่นแหละแล้วก็อยากจะเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จบางคนท่านบอกว่า อย่าพูดแบบนี้หนูกำลัง move on นะคะบางคนท่านบอกหนูกำลังลืมเขาแล้วหนูกำลังที่แบบจะตัดใจจากเขาแล้วนะคะเพราะว่าคุณกับเขาอาจจะรักกันไม่ได้ก็ได้หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่ายัง รักกันหรือว่าแต่งงานกันไม่ได้นะตอนนี้เวลานี้นะมันเป็นพลังงานของคนเก่าๆความสัมพันธ์เก่านะที่ อยู่ห่างไกลกันนะที่สานสัมพันธ์กันไม่ได้ด้วยนะมาดูซิว่า ตอนนี้เขามองคุณเป็นแบบไหนในสายตาของเขานะชีวิตของคุณนะการทำงานของคุณทัศนคติความคิดของคุณนะเขามองคุณเป็นแบบไหนในสายตาของเขา The Hangman เขาบอกว่า ชีวิตของคุณเนี่ย เขาสัมผัสรับรู้ได้ว่าตัวของคุณคือ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจออุปสรรคปัญหาในชีวิตเยอะเนาะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือเหมือนเป็นคน เรียกว่ามีเวรกรรมเยอะอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่มีแต่เจ้ากรรมนายเวรเยอะมีแต่คนนะเขม่นคนอิจฉานะแล้วก็คนใส่ร้ายป้ายสีอารมณ์เนี้ยนะทำไมชีวิตของคุณถึงเจอแต่อุปสรรคปัญหานานาประการเยอะมากมายอ่ะนะมีเพื่อนก็เหมือนกับเรียกว่ามีแต่คนที่คอยอิจฉานะคอยที่กลั่นแกล้งคุณก็ได้ เหมือนตัวของเขาน่ะสัมผัสรับรู้ได้ว่าเขาน่าที่จะเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นนะจำนวนนั้นที่ เป็นคนที่สร้างปัญหาสร้างความทุกข์ให้กับคุณอ่ะเขาคิดว่าตัวเขาไม่น่าที่จะเข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายเลยนะคนคนนี้ มาดูซิว่า เขานะมองคุณจากที่ไกลๆนะคะมองว่าชีวิตของคุณเนี่ย คือเหมือน ไม่มีความสุขอะนะคะชีวิตครอบครัวก็ไม่มีความสุขเจอปัญหาความรักเจอปัญหา ถ้าแบบคุณเคยแต่งงานหรือว่าเคยใช้ชีวิตคู่เนี่ยนะเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยคือ มีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจนะไม่มีใครรักคุณจริงนะหรือว่ามองหาแฟนหรือว่ามองหาคนรักสักคนเนี่ยมองหาผู้นำในชีวิตนะหรือว่ามองหาเนื้อคู่นะก็เจอแต่คนที่เข้ามาหลอกลวงนะคะเจอแต่คนที่เหมือนกับไม่หวังดีอะนะคะมีแต่เจ้ากรรมนายเวรทำไมชีวิตของคุณถึงมีความลำบาก ทุกกายทุกใจขนาดนี้ทำไมถึงเหมือนกับว่าเป็นคนที่เหมือนกับมีเวรมีกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของความรักไม่มีใครเข้ามารักคุณเลยเหรออารมณ์เนี้ยนะคะอารมณ์ที่เขามีความสงสัยนะว่า ชีวิตของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะเป็นคนที่เหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองอะนะคะบางคนท่านคือพลังงานของคุณคือเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะเป็นผู้หญิงเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายที่เคยผ่านชีวิตรักมาเยอะแยะมากมายแต่ทำไมคุณเหมือนเจอ เหตุการณ์เจอเรื่องราวที่แบบมากระหน่ำซ้ำเติมมาทดสอบชีวิตของคุณ นะมาเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณเขามองว่าคุณเนี่ย เจอปัญหา นะเจอเรื่องราวนะเจองานที่มันหนักๆนะเจอบททดสอบที่มันหนักมากนะในการดำรงชีวิตนะคะเจอมากกว่าผู้ชายบางคนนะคะชีวิตของคุณเนี่ยคือแบบเรียกได้ว่า เป็นแมวเก้าชีวิตเลยก็ได้นะพลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ต่อสู้ดิ้นรนอดทนฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างนะมาด้วยตัวเองแล้วก็ยังเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นอีกนะคะทั้งๆที่บางทีเนี่ยตัวเองก็อาจจะเอาตัวไม่รอดก็ได้นะคะแต่ยังเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตานะคะ สิ่งที่เขามองมาที่คุณ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะในด้านของจิตใจมีในเรื่องของวุฒิภาวะความเป็นผู้นำนะแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดด้วยนะฉลาดเอาตัวรอดแล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบนะเป็นคนที่เหมือนประสบความสำเร็จนะทำทุกสิ่งทุกอย่างลงทุนลงแรงนะคะแล้วก็มักที่จะ ได้รับ โอกาสดีๆอยู่เสมอ นะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณสำเร็จมาได้ความฉลาดของคุณเนี่ยมันเกิดมาจากการเรียนรู้เกิดมาจากประสบการณ์ชีวิตนะเขาเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า The Sun เนี่ยนะคะเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะกับการทำทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยตัวเองแล้วก็สำเร็จมาด้วยตัวเอง นะแล้วก็ The Chariot The Justice เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าได้รับการสนับสนุน นะได้รับ การช่วยเหลือได้รับความยุติธรรมได้รับความเห็นอกเห็นใจเพราะความดีของคุณ เพราะความซื่อสัตย์นะเพราะความเมตตาในตัวคุณนี่แหละทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับ เอาตัวรอดได้ในสังคมทุกวันนี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เรียกว่านะมีจิตใจดีเมตตา นะแล้วก็เป็นคนที่ความดีของคุณนะจิตใจของคุณเนี่ย เหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของคุณ คนอื่นเขามองว่าคุณมีเสน่ห์ในด้านนี้นะคะ การพูดการแสดงออกนะทัศนคติของคุณนะความเหมือนกับว่าความใสซื่อบริสุทธิ์ของคุณเนี่ย เป็นเหมือน สิ่งที่ทำให้ตัวของคุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะคะความที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนยอม หรือว่าทำตัว innocent ทำตัวใสๆนะทำตัวไม่ เรียกว่าไม่แข่งขันกับใครไม่พยายามที่จะเรียกได้ว่าเอาชนะคนอื่นประมาณเนี้ย ตัวของคุณมีเสน่ห์มากกับการที่แบบทำตัวใสๆซื่อๆนะ innocent ไร้เดียงสา ในบางครั้งเขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย คือเรียนรู้การเอาตัวรอดนะจาก ประสบการณ์ชีวิตนะจากการใช้ชีวิตจากการที่แบบคบหาสมาคมกับคนอื่นนะคะ เขาบอกว่าคุณไม่ธรรมดาคุณเป็นเด็กที่ฉลาดมากคุณเป็นคนที่เหมือนกับ มีไหวพริบนะคะในด้านของการเอาตัวรอดนะคะแล้วเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ คือเป็นพลังงานของคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่รักสันโดษนะเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกได้ว่าแม้จะมีความรักเข้ามาแม้จะมีคนมาจีบคุณแม้จะมีคนที่มองเห็นความสวยความโดดเด่นนะในตัวของคุณแต่คุณก็เหมือนกับว่าคือสามารถที่จะตัดสินใจที่แบบคือไม่เอาอ่ะ คือไม่สนใจความรักตรงนั้นนะคะตัดขาดความรักตรงนั้นความรักที่ไม่จริงใจความรักที่ไม่ซื่อสัตย์หรือว่าตัวของคุณคือแบบเป็นคนที่ปล่อยวางในด้านของความรู้สึกได้ด้วยนะคะคือเป็นคนที่เรียกว่า คือไม่ยึดติด อยู่กับนะการใช้ชีวิตคู่ก็ได้นะเป็นคนที่รักความสันโดษนะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง นะคะเขาก็เลยมองว่าตัวของคุณคือเป็นคนที่รักตัวเองมากๆนะที่ไม่ยอมให้ คนอื่นนะมาทำลาย ความรู้สึกของคุณอะเป็นเหมือนกับว่าคืออดีตคุณอาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวหรือว่าเคยมีความรักมาหลายรูปแบบแล้วแต่ปัจจุบันนี้คุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนมีในเรื่องของความผิดหวัง นะอาจจะมีทัศนคติที่เรียกได้ว่าคือไม่ได้สนใจในด้านของการที่จะให้คนอื่นมาเติมเต็มความรู้สึก นะแต่คุณก็สามารถที่จะเหมือนกับ รักตัวเองได้นะคะแล้วก็เหมือนกับ อยู่ได้ด้วยความสุขนะอยู่ได้ด้วยความสำเร็จของตัวเองเนี่ยทำมาหากินหรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จมาได้ด้วยตัวเองอ่ะเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยตัวเอง นะแล้วก็สำเร็จด้วย เนาะ เขามองคุณนะแบบไหนในสายตาของเขานะคะณตอนนี้เวลานี้เป็นพลังงานของ Eight of Swords พลังงานของคนที่มีความจริงจังมีความเด็ดขาด มีความเชื่อมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะเป็นคนที่เรียกว่าคือ สามารถที่จะ ใช้ ชีวิตนะคะอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุขนะคือรวยแล้วสวยแล้วเก่งแล้วฉลาดแล้วเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะมีความสุขได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรักนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่เรียกว่าตัดขาด ความสุขจอมปลอมได้อะคือแบบ สามดาบนี้คือความเจ็บปวดความเสียใจ การถูกทรยศหักหลังการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะหรือว่าสังคมต่างๆที่เป็นสังคมจอมปลอมเนี่ยคุณสามารถที่ตัดขาดคนเหล่านั้นออกจากชีวิตได้คุณคือ ชีวิตของคุณคือมีความสำเร็จมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยแล้วสมบูรณ์แล้วนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปมองหาความสุขจากใคร นะคะแล้วก็สามารถอยู่ได้เพียงลำพังนะโดยไม่สนใจไม่แคร์สายตาคนอื่นไม่แคร์ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะเพราะว่า เอาตัวรอดได้มีความสุขได้นะคะแปดถ้วยเนี่ยคือหนีแล้วนะคะคือเป็นคนที่เหมือนกับว่าปล่อยวางแล้วไม่เอาอะไรแล้วนะมีความสุขแล้วพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วไม่จำเป็นที่ต้องมีความรักเขามองว่าคุณไม่ต้องการความรัก เขามองว่าคุณนะคะ คือแบบเป็นคนที่มีกำแพงกั้นในด้านของจิตใจไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิตนะเป็นคนที่รักสันโดษเป็นคนที่ใช้ชีวิตนะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายอยู่คนเดียวได้หาเงินเองได้ดูแลตัวเองได้มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ก็เลยทำให้ตัวของเขาอาจจะมีความกลัวว่าถ้าหากเขามาจีบคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณคุณอาจจะปฏิเสธเขาก็ได้นี่คือพลังงานของคุณที่แบบคุณไม่สนใจในด้านของความรักอ่ะคุณไม่สนใจใครคุณไม่สนใจที่จะเข้าสังคมคุณไม่สนใจในการที่จะสร้างครอบครัวนะคุณเหมือนกับมีความสุข กับปัจจุบันนี้ได้นะคะนี่คือพลังงานของคุณที่เขามองมานะตอนนี้เวลานี้เรามาดูซิว่าคนคนนี้คิดอยากจะทำอะไรกับคุณหรือเปล่า ส่องค่ะ ส่องนะคะ เรียนรู้วิถีชีวิตของคุณ อยากรู้ว่าจริงๆแล้ว คุณนะคะ จะอยู่คนเดียว จะเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่ชีวิตอยู่คนเดียวหรือเปล่า โสดอยู่คนเดียวหรือเปล่าอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบเฮ้ยอยากรู้หัวใจของคุณจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าบั้นปลายชีวิตของคุณเนี่ยนะ คุณจะอยู่ยังไงนะ เหมือนเขาอยากจะเข้ามาจีบมาสานสัมพันธ์กับคุณอะนะคะ คนคนนี้พลังงานที่ เขารู้สึกเหมือนอยากจะหาวิธีหาโอกาสนะ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณ ให้คุณมีในเรื่องของทัศนคติความรู้สึกความรักนะคะ ที่มันเหมือนกับว่ามีเป้าหมายเดียวกันกับเขานะ เป็นพลังงานคนที่ รักแล้วก็ชอบคุณ แล้วก็อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยนะ ฉะนั้นในสายตาของเขาที่มองมาที่คุณ คุณมีกำแพง ปิดกั้นหัวใจ ปิดกั้นความรู้สึก คุณสามารถจะดูแลตัวเองได้ คุณเป็นคนที่จีบยากมากนะ คุณเป็นคนที่ฉลาด มีไหวพริบ คุณเป็นคนที่เหมือนกับ มองอะไรที่เรียกว่า มองการไกลแล้วก็รู้ว่าใครคิดยังไงกับคุณอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบว่าเขาเหมือนกับ กลัวในด้านของความคิดความรู้สึกของคุณมากๆเลย ก็เลยทำให้คนคนนี้ค่อนข้างจะ คิดมากในเรื่องของการที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์คุณนั่นเองนะคะ ก็ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ